สวัสดีค่ะ เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์นะคะ ผู้แทนราษฎรนะคะ ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องร้องเรียนนะคะจากคุณชิชาภาพานิชนะคะ เกี่ยวกับประเด็นหนังสือ ร้องขอให้ตรวจสอบกรณีพระนักเทศน์ในพุทธศาสนา กล่าววาจาเหยียดเพศสภาพนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะให้ทางผู้ที่ยื่นหนังสือได้ชี้แจงนะคะ เชิญคุณโรมค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านประธานท่านรองประธานมากๆนะคะดิฉันชิชาภาค่ะ เอ่อเนื่องจากดิฉันเนี่ย ได้ตรวจพบนะคะว่ามีมีพระสงฆ์นะคะรูปหนึ่งนะคะชื่อพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์นะคะได้กล่าววาจาอันเป็นการเหยียดเพศสภาพนะคะต่อบุคคลข้ามเพศผ่านสื่อโซเชียลมีเดียสาธารณะ โดยพบว่าข้อความที่ท่านได้กล่าวนะคะไม่ใช่เป็นการกล่าวโจมตีตัวบุคคลคือคุณแพรไพวันคือคุณแพรรี่ไพวันเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการจัดกล่าวโจมตีเพศสถานะของผู้หญิงข้ามเพศในลักษณะเหมารวมไม่ว่าจะเป็นการกล่าว ต่อท้ายเวลาจะกล่าวต่อว่าคุณแพรรี่ก็จะกล่าวต่อท้ายเสมอว่าบุคคลบันดอกกระเทยตุ๊ดแต๋ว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 แต่แป๋นแป๋นสลิปดกและตะและแต่แต่ซึ่งคำเหล่านี้ถือเป็นการด้อยค่าผู้หญิงข้ามเพศและเป็นการเหยียดเพศไปในตัวนะคะอีกท่านยังกล่าวนะคะในลักษณะเหมารวมว่าผู้หญิงข้ามเพศเวลาบวชเนี่ยจะถือว่าเป็นการปล้นเอาผ้ากาสาวพักนะคะและมีบาปอันใหญ่หลวงต่อชีวิตและบอกว่าผู้หญิงข้ามเพศไม่อาจเป็นสัตบุรุษในพระพุทธศาสนาได้นะคะอีกทั้งยังกล่าวในลักษณะเหมารวมว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายหลากหลายทางเพศเนี่ยถือเป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มบุคคลอัปรีจันไรนะคะแล้วก็กลุ่มบุคคลพวกนี้ค่ะมักไม่ยอมรับตัวเองนะคะมีอารมณ์แปรปรวนแล้วก็อย่าไปเถียงกับมันเชียวนะคะเพราะว่าพวกนี้ปากมันน่ากลัวมากซึ่งการกระทำดังกล่าวค่ะของพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะเมื่อตนดำรงอยู่ใน ตำแหน่งพระภิกษุสงฆ์ซึ่งควรเป็นผู้นำทางศีลธรรมแต่กลับกล่าววาจาที่เข้าข่ายความรุนแรงโดยใช้วาจาเพื่อยุยงส่งเสริมให้เกิดความเกลียดชังการตีตาบาปการเหยียดเพศนะคะซึ่งคำพูดของท่านเนี่ยได้รับความเคารพนับถือและก็ความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ทุกครั้งที่ท่านเผยแผ่ข้อความดังกล่าวย่อมส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนจำนวนมาก นะคะและและเป็นการยุยงให้เกิดอคติทางเพศต่อบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศในสังคมซึ่งถือว่าเป็นบุคคลเปราะบางที่มักได้รับการเลือกปฏิบัติอยู่แล้วการกระทำดังกล่าวนะคะอาจเข้าข่ายเป็นภัยต่อสังคมดิฉันนะคะขอเรียกร้องให้ท่านทางคณะกรรมาธิการนะคะและก็สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติทำการตรวจสอบและตักเตือนพระภิกษุสงฆ์รูปนี้มีให้การมีให้มีการกระทำซ้ำดังกล่าวและเป็นแบบอย่างให้สังคมทราบนะคะว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาในสังคมค่ะ
ขอบคุณคุณโรมมากนะคะที่มายื่นหนังสือในวันนี้นะคะ เพราะว่าผู้นำทางศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม เราต้องเคารพความแตกต่างค่ะ ไม่ใช่ใช้เวทีทางศาสนา สร้างความเกลียดชัง หรือผลิตซ้ำอคติทางเพศ เพราะว่าคำพูดของผู้นำทางศาสนานั้นส่งผลต่อจิตวิญญาณของผู้ฟังสูง หากมีการผลิตซ้ำและก็มีอคติ ความเกลียดชังต่อกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศ ทัศนะเหล่านั้นก็จะส่งต่อไปผู้รับฟังสู่สังคมอย่างง่ายดายค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ย่อมขัดต่อหลักเมตตาธรรมและขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนที่เราเคารพ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมค่ะ ศาสนาทุกศาสนานั้นสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์โดยเท่าเทียม จึงไม่ควรใช้ถ้อยคำใดๆที่ทำลายศักดิ์ศรี เพียงเพราะว่าผู้อื่นมีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างจากตนเอง ภิกษุสงฆ์ควรดำรงตนเป็นแบบอย่างในการใช้ภาษาที่สร้างสรรค์และไม่แบ่งแยก เพราะคำพูดและสิ่งเหล่านั้นสามารถที่จะเยียวยาและในขณะเดียวกันก็สามารถทำร้ายกันได้ค่ะ คณะกรรมาธิการจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าไปพิจารณาเพื่อผลักดันในเชิงป้องกันนะคะ และแน่นอนเราคงต้องร่วมหารือกัน สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะร่วมมือกับทุกๆท่านนะคะ คือการสร้างสรรค์สังคมอย่างเท่าเทียมโดยการที่เริ่มจากการใช้ภาษาอย่างเคารพกัน และนั่นคือจุดเริ่มที่ผู้นำทางศาสนา หรือแม้แต่ผู้นำทุกๆคนควรจะให้ความเคารพและคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ